ส่วนซ้ายกับส่วนขวาเหมือนกันเลย กับที่เคยนำเสนอมา ครับ นี่คือผลคูณทั่วๆไป นะครับเอาส่วนซ้ายคูณกันแล้วก็เติม0ไป n ตัว ส่วนขวาคูณกันไม่เติม0นะครับแล้วก็เอา ซ้ายขวากับขวาซ้ายมาคูณกันแล้วก็มาบวกแล้วค่อยเติม0ไปอีก n ส่วน2ตัว นะครับอันนี้คือผลคูณปกติ นะที่เราเคยแสดงมาก่อนหน้านี้ ถ้าเราใช้เทคนิคของเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะคำนวณซ้ายคูณซ้ายก่อนนะครับเรียกว่า C1 ซึ่งก็ตรงกับส่วนนี้นะครับตรงนี้ งวดนี้ C2 ก็คือขวาคูณขวาตรงนี้ นะครับคือตัวนี้ แต่ที่แปลกไปหน่อยก็คือ C3 นะครับ C3 จะเท่ากับ เอาซ้ายกับขวาของจำนวนหนึ่งนะครับ AL บวก AR นะครับแล้วก็เอา BL บวก BR นะ AL บวก AR BL บวก BR นะครับแล้วค่อยมาคูณกันครับ นะซึ่งดูแปลกดีนะครับ แต่ถ้าเราลองลุยคูณดูนะครับก็จะได้ AL BL AL BR AR BL แล้วก็ AR BR นะครับตรงตามนี้นะครับ AL BL AL BR AR BL แล้วก็ AR BR นะครับ เราได้3จำนวนแล้วนะ C1 C2 กับ C3 ผลก็คือ ส่วนบนนะครับก็คือ C1 นะครับแล้วเติม0ไป n ตัว ส่วนล่างสุดก็คือ C2 นั่นเองขวาคูณขวานะครับแล้วไม่ต้องเติม0ส่วนตรงกลางเท่ากับ C3 ลบ C1 ลบ C2 นะครับ C3 ลบ C1 ลบ C2 ถ้าเรามาดูค่าของ C3 กับ C1 C2 เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ C3 คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ นะ แต่ C1 คือตรงนี้ แล้วเราตัดทิ้งไปนะฮะ C1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ AL คูณ AL นะครับเรามาลบออกก็คือลบตัวนี้ทิ้ง นะครับส่วน C2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ AR คูณ AR นะครับแล้วเรามาลบออก ก็คือตัดตรงนี้ทิ้งไป นะผลที่ได้ก็คือส่วนนี้ก็คือ AL คูณ BR กับ AR คูณ BL นะซึ่งคือตรงนี้นั่นเอง นะตัวนี้ ก็ได้ตรงกับที่ต้องการครับ นะได้ตรงกันเลย เทคนิคการคูณแบบนี้ก็จะได้ผลการคูณ เหมือนกัน แต่การคำนวณ C1 C2 กับ C3 เนี่ยนะครับซึ่งได้มาจากการคำนวณ จำนวนข้อมูลซึ่งมีปริมาณหลักลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดการคูณแค่1 2 และ 3 ครั้งเท่านั้น นะส่วนตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็มีการบวกนะครับแล้วค่อยมาคูณนะบวกนี่ก็ เป็นภาระที่เราทำได้ใน theta n อยู่แล้วนะครับ แต่เกิดการ คูณขนาดเล็กลงแค่3ครั้งแล้วก็เขียนเป็น recurrence ได้แบบนี้ครับ จะคำนวณค่าการคูณนะครับของจำนวน n หลัก2จำนวนเนี่ยนะครับก็เท่ากับการคูณ n ส่วน2หลักนะครับ2จำนวนแต่คูณ3ครั้ง และตามด้วย นะภาระอื่นๆนะครับเช่นภาระการเติมศูนย์การบวกเลขอะไรครับซึ่งเป็น theta n งวดนี้ใช้ master method นะครับเราก็จะได้ว่า c เท่ากับ log หน้าฐานหลังนะครับ log 3ฐาน2ครับ แล้วก็เปรียบเทียบ n ยกกำลัง c กับ n ครับ แน่นอนครับ n ยกกำลัง c เนี่ยก็จะมากกว่า n นั่นก็หมายความว่าภาระก็ยังอยู่ที่การเรียกซ้ำอยู่เนี่ยแหละครับนะแต่งวดนี้ เป็น n ยกกำลัง log 3ฐาน2ครับ นะก็เป็น n ยกกำลัง log 3ฐาน2ครับ ซึ่งดีกว่าเมื่อกี้นะครับซึ่งเป็น n ยกกำลัง2 n ยกกำลัง log 3ฐาน2นี่ก็ประมาณนะครับ 1.58 กว่าๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็ขอเขียนว่าเป็น big O ของ 1.59 ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นในเชิงของอัตราการเติบโตเนี่ยนะครับก็จะดีกว่าการคูณแบบชั้นประถมที่เรียนมา ผมก็ได้ลองเขียนโปรแกรมดูนะครับของทั้ง2แบบเนี่ยนะครับแล้วก็จับเวลาการทำงานดูนะว่า มันมีอัตราการเติบโตแตกต่างกันนะครับในทางปฏิบัติเนี่ยแค่ไหนแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ได้รูปดังนี้นะครับ นะของคาราซุบะเนี่ยนะครับ ก็เป็นสีฟ้าตรงนี้ นะครับกับของการคูณแบบชั้นประถมที่เราลุยคูณทีละหลักทีละหลักเนี่ยนะครับก็เป็นสี แดงเลือดหมูตรงนี้นะครับก็แน่นอนครับ กรณีคูณชั้นประถมเนี่ยก็จะมีอัตราการเติบโตที่ โตเร็วกว่า นะครับนั่นคือจะได้ผลช้ากว่านะครับทำงานจะใช้เวลามากกว่านะครับนะฮะ แต่นะครับ กว่าที่เจ้าแบบใหม่เนี่ยนะครับจะทำงานได้เร็วกว่าเนี่ยเราต้องมีการคูณจำนวนหลักนะครับคือจำนวนบิตนะในที่นี้วัดเป็นจำนวนบิตนะครับ ก็มากทีเดียวนะเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับกว่าที่จะเร็วกว่านะ ถ้าจากการทดลองนี้นะครับ นะอันนี้ทางทดลองนี้นี่ ก็อยู่ภายใต้อันนี้เขียนด้วยภาษา Java นะครับแล้วก็สั่งเนื่องจากเราต้องการ วัด เวลานะครับที่มันไม่ได้สะท้อนถึง เรื่องของ hotspot ของตัว Java นะเราก็สั่งให้เขาทำในโหมดที่ ภาวะซึ่ง Java ทำงานในเป็นแบบ interpreter ตลอดเวลานะครับการทำงานก็จะช้าหน่อย นะครับแต่เราได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นี่ก็ตรงนี้มันชี้เห็นอย่างนึงครับว่า แบบใหม่เนี่ยจะเร็วกว่าแน่นอนครับถ้าปริมาณข้อมูลมีมาก นะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าเราคูณตัวเลขจำนวนน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบใหม่จะเร็วกว่านะครับนะถ้าเป็นกรณีน้อยนะครับก็อย่าลืมครับการที่เราวัด Big O Big Theta อะไรเนี่ยเราสนใจพฤติกรรมของมันกรณีที่ปริมาณข้อมูลมีมาก ซึ่งอันนี้ก็ยืนยันผลที่เราได้วิเคราะห์มานะครับว่าเมื่อปริมาณข้อมูลมีมากเนี่ยนะครับ แบบ n กำลัง 1.59 เนี่ยนะครับดีกว่า n กำลัง 2 แน่นอนครับ